คู่รักทายาทหมื่นล้าน แพร และประภู จัดงานหมั้นสายฟ้าแลบเชื่อมรักสองตระกูลดัง เป็นคู่รักที่เกิดในตระกูลดังสำหรับแพรพิมพิสา พี่สาวของพีชพชระ กับแฟนหนุ่มประภู พรประภา ไฮโซหนุ่มนักธุรกิจทายาทธุรกิจหมื่นล้าน และหากใครติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้ได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง โดยล่าสุดทางด้านคุณแม่ส้ม ชนัดดา คุณแม่ของแพรพิมพิสาได้ออกมาโพสต์ภาพ พร้อมข้อความแสดงความยินดีกับลูก หลังจากที่ได้เข้าพิธีหมั้นกับไฮโซภูสำหรับสาวแพรคือทายาทหมื่นล้านเครือเซ็นทรัลและเป็นลูกสาวของธีรยุทธ จิราธิวัฒน์และส้มชนัดดา ตอนนี้เธอเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องสำอาง บอยเฟรนด์และชุดออกกำลังกายเกิร์ลเนชั่น ทางด้านไฮโซประภูก็คือทายาทรุ่นที่ 3 ของตระกูลพรประภา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทฮิตาชิออโตโมทีฟซิสเทมชลบุรีจำกัด ผู้นำด้านการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ของประเทศไทย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ